สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาอยู่กับเซียนส่องอีกคือเก่าเนาะคุณพ่อคุณแม่ มาพบมาเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ตามที่ได้เว้าไว้หลังจากที่ลงคลิปนะคะ หลักหน่วยสิบบนนะคะของคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีไปแล้วเนาะก่อนหน้านี้นะคะ ก็ได้บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าคลิปถัดไปนะคะ จะเป็นในส่วนที่ดีที่เด็ดเลขวิ่งค่ะ คุณพ่อคุณแม่เซียนส่องไปได้เลขวิ่งเด็ดๆมาได้ยินว่างวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นได้ศูนย์มาเข้าเต็มๆคุณพ่อคุณแม่ บาทที่นี่งวดนี้ปล่อยมาแล้วว่าซั่นโตเลขกะส่งคืออยู่ดิเซียนส่องก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าสิจอบเบิ่งอีกจักงวดนึงนะคะกะย่านมันมาสนิงวดนี้นะก็เลยขอเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองเบิ่งลองพิจารณาได้เก็บเป็นสถิตินะคะหามันมาหรืออิหยังจังใดนะคะเฮาก็จะได้มีเป็นหลักฐานเนาะจังใดก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังที่ดีที่เด็ดในคลิปนี้นะคะไผเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทางช่องให้กำลังใจเจ้าของตัวเลขนะคะแล้วก็ผู้ใดนะคะยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดไว้นำนะคะจะได้บ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องเนาะคลิปนี้ก็มาพ้อกันช่วงเวลาบ่ายๆคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านเซียนส่องห่วมสิฝนตกอีกแล้วนะคะครึ้มเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวอ่าคือจังเดี๋ยวจังน้อยก็น่าสิตกแล้วเนาะต้องฟ้าวเว้าเออปานว่าได้ไปเว้าอยู่กลางฝนเด้ <laughs> ปานว่าได้ไปเว้าคลิปอยู่กลางฝนไหวคันฝนตกมานี่อยู่ในเฮียนก็เป็นตาย้านอยู่ดีเนาะคุณพ่อคุณแม่บ่กล้าเว้าบ่มีกระจิตกระใจดีถ้าเกิดว่าฝนตกฝนลมมาสิอยากอยู่ซื่อๆหั่นนะเป็นย้านๆตัวเซียนส่องน่ะขนาดเฮียนสิว่ามิดชิดปานใดก็สร้างเอ่อเขาบอกว่าถ้ามีสายล่อฟ้าแล้วสามารถเบิ่งโทรศัพท์ได้ก็สร้างเซียนส่องก็ย้านคือเก่าเรื่องภัยธรรมชาตินี่มันอันตรายอยู่เออมื้อนั้นเบิ่งข่าวเนาะฝนตกอยู่หม้องนึงพอตูนนึงนอนอยู่อีกหม้องนึงบ่มีฝนนะคะแต่ว่าเล่นโทรศัพท์มันตกอยู่ไกลๆพุ่นฟ้าผ่าเราตายมันเนี่ยคุณบอกคุณแม่ขนาดหม้องที่เราอยู่น่ะบ่มีฝนน่ะเออมันอันตรายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเซียนส่องที่เว้าให้ฟังนี่คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่ตระหนักแล้วก็ดูแลเจ้าของนะคะช่วงนี้ก็แฮงลงไฮ่ลงนาเนาะเออถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าฟ้าครึ้มมีเสียงฟ้าฮ้องหรือฟ้าแลบจังซี่ปิดเครื่องไว้ดีที่สุดเออถึงสิอยากเบิ่งเซียนส่องปานใดกะอดไว้ก่อนคุณพ่อคุณแม่บ่ว่ากันในตอนนั้นนะคะเดี๋ยวฝนเซาตกค่อยมาเปิดเบิ่งก็ได้คลิปบ่หายไปไสนะคะเซียนส่องก็ยังนั่งเว้าแวะๆๆๆอยู่ลงคลิปปุ๊บนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถเบิ่งคลิปได้ ตลอดเวลาเลยนะคะดูแล้วดูอีกได้นะคะอยากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเจ้าของไว้เนาะเบิ่งแง่งกันนะคะเป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่สันดอกฝ่าฝ่าไม่ฝนไม่มันเป็นตาย่านเออเนาะเอาฝากตอนกันแล้วกะเป็นห่วงเป็นใยกันบ่แม่นตาสิมาหาแนวทางให้ซื้อกะเซียนส่องรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามทางช่องนี่คือเซียนส่องรักหมดทุกคนนะคะถือว่าเป็นญาติสนิทมิตรสหายก็ว่าได้นะแฟนคลับนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะเซียนส่องก็เลยเป็นห่วงก็เลยบอกให้คุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังกันนะเนาะ แล้วก็ช่วงนี้กะเป็นเข้าหน้าฝนแบบเต็มโตเนาะฝนก็ตกดุ ถึงแม้เมื่อกี้มันสิบ่ค่อยตกแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มสิมาตกแล้วเบิ่งเบิ่งอ่าพยากรณ์นะคะอุดรธานีตกทั้งสัปดาห์ว่าซั่นสัปดาห์นี้ใครอยู่ก็ดีใจนำผู้เพิ่นเฮ็ดนาอยู่นะคะแต่ว่าเจ้าของก็บ่ค่อยดีปานใดเพราะเจ้าของบ่ได้เฮ็ดนานะคะก็ไปนั้นมานี่ยากแน่ซื่อๆนะคะก็บ่เป็นหยังก็ตามฤดูกาลเนาะ อ้าวคลิปนี้เฮาสิเว้าเรื่องหยังเกาะเรื่องฝนบอกคุณว่า โอแมนนะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นในส่วนที่ดีทีเด็ดเนาะ เลขวิ่งนะคะก็คือเซียนส่องได้แนวทางมาจาก เอฟ ซี คือเก่าหนละเออเพิ่นอยากเพิ่นที่จริงนะเพิ่นอยากบอกเซียนส่องซื่อๆว่าเออแม่ไปได้ เลขวิ่งตรงนี้นะมามันแม่นเด้เอองวดเมื่อกี้น่ะเพิ่นให้ศูนย์ทั้งๆที่บ่มีไผให้แต่ว่ามันเข้าแม่ลูกว่าซั่นมันมาอีหลีบาดที่นี้งวดนี้แม่ได้มาแล้วนะคะเพิ่นก็เลยบอกเซียนส่องบัดนี้เซียนส่องก็เลยว่ากาสันอ่าหนูขอเอาไปนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ในช่องเพิ่นเบิ่งได้บ่จ้านะคะหาเพิ่นเบิ่งเป็นแนวทางหามันเข้าอีกหาเพิ่นโชคเพิ่นหมานนำกันอีกนะคะแม่เพิ่นก็เลยว่าได้เลยได้เลยแล้วแต่ลูกเลยนะคะกะแม่เพิ่นอยากเอามาแบ่งปันซื่อๆนะคะบ่ได้มีอีหยังเนาะกะลองพิจารณาเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ เซียนส่องเพิ่งนำเสนอแนวทางนี้เป็นงวดแรกเด้อจ้ะเพิ่นเลยบอกก่อนนะคะถึงแม้ว่าเพิ่นจะบอกว่าเพิ่นแม่นเพิ่นได้มางวดเมื่อกี้เขาหรืออิหยังก็สร้างแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เพิ่งเห็นเป็นงวดแรกนะคะเซียนส่องอยากให้จอบซ่อมดูก่อนจะดีกว่านะคะจอบซ่อมเบิ่งว่างวดนี้สิมาสิแม่นอีหลีบ่นะคะถ้างวดนี้มาอีกนะคะงวดหน้าถ้าชอบถ้ามักเฮาค่อยตามก็ได้นะคะที่เซียนส่องนำเสนอในงวดนี้ก็คือย่านนะคะย่านย่านว่าถ้าเจ้าของจอบเบิงแล้วบัดนี้บังเอิญมันมาถ้าบ่นำเสนอบาทที่นี่งวดหน้าหนูเอามานำเสนอถ้าหนูบอกว่าเขามาสองงวดซ้อนจังซี่คุณพ่อคุณแม่ก็จะรู้สึกว่าตั๋วหรือเปล่างวดก่อนบ่เห็นอีหยังจังซี่เนาะก็เลยเอามาลงคลิปนะคะให้เป็นแนวทางให้เป็นหลักฐานแล้วกันเนาะเอิ้นว่าเป็นหลักฐานแล้วกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ นะ จะตั้งชื่อว่าเลขวิ่งอ่า มีที่มาแล้วกันเนาะอ่าจากสิตังมายังบ่ได้คิดมาก่อนนะคะได้มาปุ๊บกะนำเสนอปรับโหลดงวดเมื่อกี้นะคะเพิ่นบอกว่ามาศูนย์นะคะศูนย์มาบนนะคะคุณพ่อคุณแม่แต่แนวทางนี้ไม่ได้กำหนดว่าจะเป็นบนหรือล่างนะคะลองพิจารณาดูนะคะเจ้าของตัวเลขเพิ่นเอามาแบ่งปันเพิ่นบอกว่าบางงวดมันก็ไปบนบางงวดมันก็ไปล่างแต่ว่างวดเมื่อกี้มาบนนะคะเพิ่นให้ศูนย์มานะคะลองดูเนาะเลขวิ่งมีที่มาสิฟันมาเม็ดเดียวนะคะในทุกๆงวดเนาะตัวเดียวนี่ถ้าสมมุติผู้ใดเป็นสายเมื่อยสายแลนนะคะใส่ทั้งบนทั้งล่างเท่าๆกันนี่ก็คือสิมาบนกะได้กำไรสิมาล่างกะมีกำไรอยู่แล้วนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นสายวิ่งน่าจะเข้าใจกันดีเนาะในส่วนจุดนี้ถ้าผู้ใดบ่เอ่ออยากวิ่งบ่อยากเมื่อยหรือว่าบ่มีหมองวิ่งหมองเมื่อยกะลองเอาไปจับใส่ผู้เพิ่นวิ่งแม่นคือกันเอียงประมาณนี้นะคะก็สิได้เป็นเลขจับคู่นะคะไปหยิบจับลอตเตอรี่ก็ได้คือกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะงวดหนึ่งกคหกเจ็ดนะคะอ่าลองเบิ่งเส้นสองมักอยู่ดีเลขตัวนี้เอ่อเป็นจังใดบุในความรู้สึกนะคะความน่าจะเป็นนะคะรู้สึกว่ามันน่าจะมาอยู่นะคะจักสิมาบนหรือมาล่างเอียงประมาณนี้เนาะในความรู้สึกตัวเองนะคะเอาคือบ่เห็นบัตรนี่บอกคุณแม่เอามันเป็นจังใดคือเป็นสี่กล่องนะเออมืดดิบัตรนี่เอาให้เห็นแต่โตเลขนี่ล่ะวิ่งหกคุณพ่อคุณแม่เลขวิ่งมีที่มาเปิดตัวงวดแรกนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งไปที่หกบนล่างนะคะฟันเม็ดเดียวเนาะลองเบิงลองพิจารณาเบิงงวดเมื่อกี้มาบนเด้อคุณพ่อคุณแม่เป็นไปได้บ่สิมาบนอีกบ่หรือจังใดถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความคิดเห็นจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนำแน่อ่าหรือว่าสูตรแม่หกดับหมดเลยทั้งบนทั้งล่างอหย่างจังสี่คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะคะมีสิทธิเท่ากันเบิดทุกคนนะคะแล้วก็หนูก็จอบอ่านจอบหาแนวทางอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆในช่องกระจอบเบิ่งคือกันคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาแคปหน้าจอนะคะลองเบิ่งนะคะสิจอบซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้หรือสิโดดซักเลยก็ได้ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะคลิปนี้นะคะมีตัวเลขตัวเดียวนี่ละที่จะโชว์นะคะกะเวลาก็ยังพอมีอยู่นะคะเมื่อกี้ลืมเว้าเพราะว่าเวลามันไปไกลมันโดนแล้วสิบกว่านาทีคลิปเมื่อกี้ก็เลยลืม present สำหรับคลิปนี้นะคะก็ยัง พอมีเวลานะคะ ขออนุญาตพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาชมความสวยความงามนะคะ อันนี้หนูใส่เองหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาจากคลังตู้เอ่อ ยังเกาะกระจกนี่ละเออที่แต่งหนาเจ้าของนี่ละใช้เฉพาะกลางคืนนะคะ ครีมหน้าใสของเราคุณพ่อคุณแม่ขออนุญาตพูดสักนิดนึงเนาะ ตอบโจทย์สำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้า เรื่องกระเรื่องจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ผิวเป็นสิวหน้าเป็นสิวบ่เศร้าจักเทื่อนะคะหน้าแพ้ง่ายหน้ามองคล้ำนะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะคะ ติดต่อกันอย่างหน่อยซองกระปุกเด้อคุณพ่อคุณแม่ จะเห็นผลลัพธ์จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ถ้ากระปุกเดียวนี่เส้นซองบอบออยากให้แนะนำเอาไปลองแค่กระปุกเดียวเพราะอะไร เพราะว่าหนึ่งมันน้อยอ่ะยอมรับเลยว่ามันน้อยนะคะ ใส่เบิดกระปุกหนึ่งมันยังบ่เห็นผลแค่ คุณพ่อคุณแม่ผิวหนาเท่านะแค่กำลังปรับตัวให้เข้ากับครีมหนึ่งกระปุกแรกนะคะ ใช้แล้วนะคะ น่าจะปรับ ให้เข้ากับครีมตัวนี้เฉยๆนะคะ แต่ว่าสัมผัสได้แรกเลยนะคือหนามันจะนุ่มขึ้นอยู่นะคะ หน้านุ่มสัมผัสแล้วจะรู้สึกว่าอิ่มน้ำนะคะ เออ อันนี้มีสองอย่างที่สามารถสัมผัสได้ในกระปุกแรกนะคะ ก็คือหนานุ่มแล้วก็อิ่มน้ำขึ้นนะคะ เป็นหนาตึงๆหนาชุ่มชื่นนะนะเออ บ้านนี้นะคะ ก็เลยแนะนำให้ผู้ใดอยากลองนะคะ เอาไปเลยอย่างหน่อยสองกระปุกนะคะสองกระปุกขึ้นไป ใครที่เป็นฝ้าจะจางลงนะคะ ใครที่เป็นกระก็จะจางลงนะคะ แต่มันสิบ่หายทันทีที่คุณพ่อคุณแม่สองกระปุกบ่แม่นว่าหายไปเลยบ่แม่นซัวเฮาสิเป็นฝ้าได้ซัวเฮาสิเป็นกระได้ใช้เวลาจักปีลองนับเบิ่งนะคะสิมาใส่สองกระปุกซ้ำนี่แล้วเซามันเป็นไปบ่ได้นะคะ มันจะค่อยๆจางลงจางลงใช้ไปเรื่อยๆ จะจางแล้วจะหายไปในที่สุดนะคะ แต่ว่าเห็นผลนี่ซองกระปุกแรกสิเห็นความเปลี่ยนแปลงหนนะเนาะจังใดผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเนาะตามเบอร์นี้เส้นซองลงให้แล้วนะคะ เบอร์เก้าเหมือนเดิม เบอร์โทรพร้อมแล้วก็เบอร์ add ไลน์เบอร์เดียวกันเลย ผู้ใดมีไลน์ก็ทักมานะคะ ผู้ใดบ่มีไลน์โทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ พร้อมส่งให้ทุกท่านวันนี้แล้วนะคะ ใช้ก่อนสวยก่อนใช้ไวสวยไวนะคะ ผู้ใส่ก็ใส่ได้เด้อลืมบอกนะคะ <laughs> เอาคลิปนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ แนวทางก็ได้ครบถ้วนเนาะความสวยความงามกับขอฝากไว้แล้วนะคะคลิปหน้าก็ยังเป็นทีดีทีเด็ดเหมือนเดิมนะคะ คุณพ่อคุณแม่ยังอยากได้บอสำหรับเลขล็อกของผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นให้มาเก้าหางนะคะล่างอย่างเดียวค่ะนะอยากได้บอทางยังอยากได้อยู่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครอยากได้เนาะก็ยอมรับว่าสองงวดที่ผ่านมามันหลุดไปคุณพ่อคุณแม่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากได้สั้นซองก็จะบ่นำเสนอเนาะแต่ถ้ายังสนใจยังอยากได้แนวทางอยู่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยว่า อยากได้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องให้เราจะได้นำเสนอให้เพราะว่าคุณพ่อนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นปล่อยออกมาแล้วนะคะ อยู่นำเซียนส่องแล้วสำหรับแนวทางตัวเลขเนาะอ่ะคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเฮาค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ